อ่ามื้อนี้คุณแม่เดินทางอีกแล้วด้วยค่ะกับน้องสาวนะจ๊ะ เออ น้องสาว
เดินทางไปเยี่ยม คนป่วยเยี่ยมญาติ
เยี่ยมญาติอ่าเยี่ยมญาตินิดนึง
แป๊บหนึ่ง
เอออยู่ไกลกัน
นานทีจะมา ร้องหน้ากัน
ได้อืม มีคนกลับ
ไป
อืม อืมก็ได้เพิ่นนั่นนั้น อืม ไปเยี่ยมญาติจักหน่อยหนึ่งเนาะอืม อ่า อ่านี่เป็นสะพานเทพสุดา อืม อ่า อืม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปด้วยเอ้า นั่น <laughs> นั่นขับรถมาเสียว
เด็ดเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
แต่นั่นขับรถ
ไอ้อย่างนั้นนั่นมื้อนึงหั่น
เด็กหน่อยขับรถบ่
เออ
บ่เบิ่งความปลอดภัยเลย
เพราะว่าเราเบิ่งข้างทางข้างหน้าอยู่บ่มีไผเขาก็ไปจังซั่นตั่ว
อืมอืม อืม
ขับรถเพิ่นเห็นมากเลยนอนตายอะบ่
ตอนนี้เป็น เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยอืม กลางคืนจะมีไฟที่สวยงามสามารถดูได้ อืม ตอนนี้มาหอดบ้านญาติแล้วเนาะมาเยี่ยมหาน้อง อ่า ลูกพี่ลูกน้องกันอืม นนกำลังจอดรถอืม อืม จังหวะ อืม โดนๆสิมาเยี่ยมหาน้อง อืมลูกพี่ลูกน้องกันเอา จอดรถก่อนอืม มาเยี่ยมหา อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
เออเราว่าเป็นอยู่
เราเพิ่งจะมา อืม เราเพิ่งจะไปเยี่ยม
อืม
พี่สาว
ใช่ นี่จะบอก
ที่เป็นคนป่วย
ไม่มีไพ่เราจะพากันมาแตก
<laughs>
แตกเลยค่ะแตกไอ้เหี้ย
อืม
มีย่ายเหียง
กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ
มีย่ายหวด
วันนี้นะคะ
รอซ้อ
อืม ไปเยี่ยมคนป่วยกลับมานะคะ
แล้วตอนเย็นเราขึ้นภูสิงห์กันนะ
เออตอนนี้เราจะขึ้นภูสิงห์กันนะคะ
หันไปทางตัวเองสิหมุนไปอย่างนี้ทางตัวเองสิ
ฮะ เออหันกลับประมาณ
เจ้าจะเป็นในของเรากลับประมาณ
อืม ว่า
อ่า
อืม ตอนเย็นเราจะขึ้นภูสิงห์กันนะคะ
เออ
ไปเที่ยวกันไปกราบ
อ่า
พระ อืม
ก็จะ
พระประตู
นะคะ
วัดเหนือ
อ่าวัดเหนือวัดกัลยาณมิตรสา
สาธุเออ
ธุลูกมาเยี่ยมหา สาธุพระเพิ่นก็มีกิจการกิจกรรมของเพิ่นซอยกันเฮ็ดกันทำ
อืม
พระเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่
ต้นหน้าบ้านของกันใหญ่เท่านี้แล้วได้พี่นนท์
เป็น อืม อืมอืมชายก็มาบวชที่วัดนี้ หลานชายก็มาบวชที่วัดนี้
ระวังอยู่ในหมาได้ตรงนี้
อืมแม่นอยู่
ได้มีหมา
อืม
ย่างไปข้างหลังนี่บอไม่ย่างข้างหลังพุ่น
อ่า อืม
ข้างหลังตั้งพุ่นหรือข้างหลังนี่
ทั้งปุ่นทั้งปุ่น
ตั้งคุณอืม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 
แม่นบ่
ต้องลงข้างโน้นอืมอืม
อืมข้างเด้อข้างพุ่นเด้อ
อืม
หาพระเพิ่นก่อนมา
เออไปทำ
อืม อย่ามาเออ ฮอดแล้ว ถึงแล้ว อืม
เบื้องหลังน้ำเด้อพัด
เออเออ
มีฟาดพระ
มาอันนี้มา วัดเหนือมา ไหว้ยายนิดนึงอืม อืม มันไปเป็นเทพบุตรเทพดาเทิงฟ้าเทิงสวรรค์นั่นละก็อยากมาซื้อๆมันมีอย่างดอกอืม
อืม โอ้ของนางก็ไกลเนาะ
อืม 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 อยากมาเยี่ยมหา ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วคือพ่อแม่เราเองเลย แล้ว
อืม
ลูกมาบ่ายฮะ เพิ่นไปเป็นเทพบุตรเทวดา
สาธุเด้อคุณพ่อคุณแม่ให้ที่สารมุนนะทำปันสารมุน
อืม อืมอืม
ขอให้พ่อให้แม่เด้อเป็นได้ปกคุ้มที่ดีลูกไปทำบุญทำทานให้
อืม
เกือบเสมอพุ่นละเด้
อืมก็เสมอเฮ็ดบุญอยู่
อ
เออยายเด้อ
เสมอ
อ่า
ตาเอ้
อืม
ย
อืมอืม
อยู่ดีมีสุขไปย้ายเกิดภพภูมิใดก็ขอให้
อืม
มีแต่สิ่งดีๆย้ายไปเกิดภพภูมิใดก็ให้เกิดในภพภูมิที่ดีเด้
อวยพรลูก อวยพรลูก อืมเป็นเทวดาแล้ว เป็น
อ
สาธุ
เทวดาแล้วอืม
อืม
เออ
อืม
ยายเด้
อืม
อ
อืมอืม
อืม
อ่า
อืม
ไป
ไป
อืม
เยี่ยมแล้วเอาสิผล
คู่มือเฮ็ดบุญหาดูด
อืมอืมู
หาดูอยู่ดอก
อืมสาธุเด้อ
สาธุ
คิดฮอดอยู่ดอกเนาะ
พ่อแม่ สาธุเด้อ
อืม
ขอให้ผู้ข้า มีความสุขความเจริญดูแลลูกเต้ากันเป็นเทวดาแล้วดูแลเด้อสนับสนุน
อืม
ผู้เจ้าผู้เป็นสุขเป็นเทพบุตรเทวดาขอให้เพิ่นคล่องสุขอยู่เทิงหันละเด้อ
อืม อืม
สาธุดูแลลูกหลานไปเนาะ
อืม
อืม
โอ้ยยังเป็นเด็กน้อยอยู่นี่นะเป็นยัง
อืมอายุยังหน่อยอยู่ จังวะ
อืม
อืมไป
อืม
โอเคทำ